ช่วง Special Scoop กับ TP-LINK ครับ หลังจากที่เราได้นำเสนอกล้องวงจรปิดไร้สายรุ่น TLSC 3130G ก็มีหลาย ๆ ท่านเนี่ยสอบถามกลับเข้ามาว่า โอ้โห ใช้กล้องรุ่นนี้แล้วเนี่ยดีจังเลยแต่ว่าอยากทำระบบดูกล้องจากนอกบ้าน ดูจากโทรศัพท์มือถือแบบนี้บ้างทำยังไง วันนี้รายการแบไต๋ไฮเทคจะขอนำเสนอแบบ Step by Step วิธีการทำระบบดูกล้องจากนอกบ้าน โดยอาศัยอุปกรณ์ TP-LINK ได้แก่เราเตอร์ครับรุ่น TDW8901G กับกล้อง IP Camera แบบไร้สายรุ่น TLSC3130G ครับ ก่อนอื่นมาดูกันก่อนนะครับว่าถ้าจะทำระบบดูกล้องจากนอกบ้านเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง 1ครับผมก็คืออีเมล address ของคุณเองจะเป็น Yahoo Gmail Hotmail อะไรก็ได้นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือระบบ Dynamic DNS อย่างที่ 3 ครับก็คือตัวกล้องและตัวเราเตอร์เนี่ยจะต้องอยู่ใน network เดียวกัน และอย่างที่ 4 ครับผมก็คือระบบ Port Forwarding นั่นเอง ทีนี้ปัญหาของการดูกล้องจากนอกบ้านผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือ เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่ากล้องปลายทางของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนบนโลกอินเทอร์เน็ต รวมไปถึงเราจะต้องทำการเชื่อมต่อมันได้ด้วยนะครับ แต่บนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยการที่เราจะต้องมานั่งจำ IP address เนี่ยก็ยากแล้ว แถม IP address ของเรายังถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่า ISP เนี่ยตัดการเชื่อมต่อทุกๆ 24 ชั่วโมงอีก และทีนี้เราจะทำยังไงกันดีครับ ตรงเนี้ยจะมี 2 สิ่งที่เข้ามาวุ่นวายแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นได้ นั่นก็คือระบบ Dynamic DNS และ Port Forwarding ครับ ตัว DNS เนี่ยย่อมาจาก Domain Name Server ครับ เป็นระบบที่เอาไว้ใช้ในการแปลงชื่อเว็บเป็นเลข IP address ซึ่งเลข IP address นี่แหละคือที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตที่คอมพิวเตอร์มันเข้าใจกันครับ แต่คนเราใครจะไปเข้าใจครับ ผู้ใช้อย่างเราๆเนี่ยจำเลข IP address ไม่ไหวแล้วครับ เราเลยต้องจำเป็นชื่อแทนครับ นั่นคือ google.com หรือ bear.com แทน ซึ่ง DNS server เนี่ยจะทำหน้าที่แปลชื่อเหล่านี้เป็น IP address กลับไปกลับมาให้ ส่วนระบบ Dynamic DNS เนี่ยก็คือระบบแปลงชื่อกลับไปกลับมาสำหรับคนที่มีชื่อครับ แต่ไม่มี IP address ประจำตายตัวเป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างง่ายๆครับ คิดซะว่าเวลาเราต่อ ADSL ตามบ้านครับ เราจะได้ IP address เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าหากผู้ใช้ตามบ้านอย่างเราเนี่ยอยากจะได้หมายเลข IP address เป็นของตัวเอง จะต้องเสียค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากให้กับทาง ISP เพื่อที่จะนำ IP address นั้นมาเป็นของเราครับ แต่ถ้าผมไม่อยากจะจ่าย ตรงนี้แหละครับที่ระบบ Dynamic DNS จะเข้ามาช่วยเหลือ เพราะมันจะทำหน้าที่เป็นป้ายบอกทางให้กับชื่อที่ผมเลือกใช้งานอยู่ ไม่ว่า IP address ของเครื่องผมจะเปลี่ยนเป็นเลขใดก็ตาม ระบบ Dynamic DNS จะคอยเปลี่ยนตามให้ เพื่อให้ผมสามารถตามหาเราเตอร์หรืออุปกรณ์ network ที่ผมต้องการหาได้เจอ ทีนี้เนี่ยพอผมนำเอาระบบ Dynamic DNS มาใช้กับตัวกล้อง IP Camera ครับ ผมก็จะสามารถรู้ได้ว่ากล้องนั้นกำลังออนไลน์อยู่ที่ IP address ไหนบนโลกอินเทอร์เน็ต ทีนี้เนี่ยผู้ให้บริการ Dynamic DNS บนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีใหญ่ ๆ ด้วยกัน 2 เจ้า นั่นคือ dyndns.org และ no-ip.com ครับ ก่อนที่เราจะใช้บริการ Dynamic DNS ของ dyndns.org เนี่ยเราต้องสมัครใช้บริการก่อนนะครับ ก่อนอื่นเปิดหน้าเว็บไปที่ www.dyndns.org คลิกที่ปุ่ม Join Now ครับ จากนั้นเลือกหัวข้อ Sign Up ตรงหัวข้อ DYN DNS Free ซึ่งตรงนี้จะเป็นบริการฟรีครับ อย่าไปคลิกตรงส่วนเสียเงินนะครับ ตรงเมนูด้านซ้ายนะครับ เลือกหัวข้อ Create Account จากนั้นกรอก Username Email แล้วก็ Password ลงในฟอร์มตามที่มีเรียงกันอยู่นะครับ ตามด้วยกรอกหมายเลข Security Image จากนั้นก็กด Create Account ได้เลย หลังจากนั้นนะครับทาง dyndns.org ก็จะส่งอีเมลมายืนยันการสร้าง Account ของเรา ซึ่งเราต้องกลับไปที่อีเมล Account ของเรา ค้นหาอีเมลนั้นให้เจอ แล้วคลิก Confirm ที่ลิงก์ครับ เมื่อเรายืนยันสถานะของการสมัครสมาชิกของ dyndns.org แล้วนะครับ ทีนี้กลับมาที่ปุ่ม Login ครับผม จากนั้นก็กรอก Account แล้วก็ Password ที่เราตั้งไว้ในตอนแรกเข้าไปได้เลย ขั้นตอนต่อมาก็คือเลือกชื่อที่เราจะใช้ในบริการ Dynamic DNS ครับ คลิกที่ปุ่ม Add Host Service นะครับ ในช่อง Host Name เนี่ยให้กรอกชื่อนำหน้าเป็นชื่อที่เราต้องการจะใช้งาน ในกรณีนี้ผมจะกรอกชื่อว่า TP-LINK ขีดแบไตลงไปนะครับ จากนั้นเลือกชื่อตรงกลางครับ ซึ่งเลือกชื่อ default ว่า dyndns.org จะดีที่สุดเพราะจำง่ายครับ คลิกตรงลิงก์ว่า your current location IP address is ตุ๊ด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 ซึ่ง IP address ตรงนี้ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ให้คลิกที่ปุ่ม add to cart เลย สุดท้ายนะครับ หน้ายืนยันเปิดระบบเนี่ยให้คลิกที่ activate service เมื่อเสร็จขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ชื่อ tplink ขีดแบไต dyndns.org ก็จะเป็นของเราและก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ยังครับยังไม่หมดแค่นี้ครับ แค่สมัครบริการเท่านั้น ยังเหลือการนำค่าที่เราไปสมัครบริการเนี่ยมากรอกลงในเราเตอร์ เพื่อให้ตัวเราเตอร์เนี่ยนำ IP address ที่มันมีอยู่ ไปบอกกับทาง Dynamic DNS ซะก่อนว่าตัวมันเอง IP อะไรนะครับสำหรับขั้นตอนการนำค่า Dynamic DNS กรอกเข้าไปในเราเตอร์ของ TP-LINK TDW8901G นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ ให้เอาสายแลนเสียบจากเครื่อง PC ของคุณเข้าที่ตัวเราเตอร์ซะก่อน จากนั้นเปิด Internet Explorer หรือ Firefox ขึ้นมาครับ พร้อมกับกรอกค่า URL ลงไปว่า http://192.168.1.1 ซึ่งค่านี้จะเป็นค่า IP พื้นฐานที่ทาง TP-LINK เซตให้กับอุปกรณ์ตัวนี้ครับ ช่อง Username และ Password หากคุณไม่มีการแก้ไขอะไร Username ก็คือ admin ส่วน Password ก็คือ admin เช่นเดียวกันครับ เลือกหัวข้อ Access Management จากนั้นเลือกหัวข้อย่อยที่ว่า DDNS ตรงช่อง Hostname ครับ กรอกชื่อที่เราไปสมัครมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องกรอกว่า tplink ขีดแบไต dyndns.org อย่ามากรอกชื่อเดียวกับผมนะครับ จากนั้นก็กรอกที่เหลือตามข้อมูลที่เราสมัครไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น username หรือ password ตามด้วยการกดปุ่ม save ครับ เสร็จสิ้นขั้นตอนการนำเอาค่า Dynamic DNS ใส่เข้าไปในเราเตอร์ของ TP-LINK รุ่น TDW8901G แล้วนะครับ แต่ยังใช้ไม่ได้ครับ เราแค่รู้ว่ากล้องของเราออนไลน์อยู่ที่ไหน แต่เรายังไม่สามารถเชื่อมต่อกับมันได้ การจะเชื่อมต่อได้เนี่ยต้องอาศัยระบบที่เรียกว่า Port Forwarding แต่น่าเสียดายครับที่เวลาของ Special Scoop by TP-LINK เนี่ยหมดแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้ตอนหน้านะครับผมจะมาสอนระบบ Port Forwarding ครับที่จะสามารถส่งข้อมูลต่อจากเราเตอร์ไปยังกล้องเพื่อเราสามารถดูกล้องจากนอกบ้านได้อย่างแท้จริงครับ